สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านก่อนจะไปเริ่มคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe 2 ช่องนี้ด้วยครับ ผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อ โอเค ผมก็จะบอกนะครับว่าใครได้ Robux นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเลยนะครับ คนที่ได้ Robux นะครับ ก็คือน้องคนนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดต่างๆทาง Discord นะครับ แอดผมได้ตามคอมเมนต์ด้านล่างนี่เลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดไม่สะดวก Discord ก็สามารถเป็น Line ไม่ก็แอด ID ผมได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม KANAHEE Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอัตลักษณ์ที่มีชื่อว่า Naval Laser หรือภาษาไทยเรียกว่าเลเซอร์สะดือนะครับ อัตลักษณ์นี้เป็นคนใช้ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ อัตลักษณ์นี้เท่าที่ผมไปดูมานะครับ จากการ์ตูน คือสามารถยิงเลเซอร์ออกจากสะดือได้โดยใช้อุปกรณ์บางอย่างนะครับ แต่ยิงได้ไม่เกิน1วิไม่งั้นคุณก็จะปวดท้องนะครับ ฟังดูเหมือนอย่างกากนี่ แต่พอมาในโลกเกมว่ามันดีอยู่นะครับ อัตลักษณ์เลเซอร์นี่ก็มีท่าทั้งหมด4ท่านะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ ตัว Z เขาเรียกว่าท่า Naval Laser นะครับ เป็นการยิงยาวๆไปเลยนะครับวันนี้ ระยะก็ถือว่าไกลมากนะครับ แล้วก็ท่าต่อไป X เป็นท่า Naval Flight เป็นการบินนะครับ บิน1วินั่นเองนะครับ โอ้ยกดผิด ตูดนี่เดี๋ยวนะผมจะเล็งบินทางนั้นนะครับ กด X นี่มันจะเป็นการบินนะครับแบบเอาพุงยิงลำแสงเลเซอร์เพื่อทำให้ตัวเองบิน ทำได้แค่1วิก็ถือว่าไม่ค่อยมีประโยชน์แต่อาจจะเอาไว้จุกหนีคนอื่นได้นะครับ มากันที่ท่าต่อไปนะครับ ชื่อว่าท่า Naval Barrier นะครับ skill นี้เอาไว้กดค้างได้นะครับ ตัว C กดค้างแต่มันจะกินค่า stamina ไว้ครับนี่ ดูนะครับปิ้ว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 ประมาณนี้นะครับแล้วยิงไปทีละก้อนนะครับ แล้วก็มาที่ skill สุดท้ายนะครับ เป็นตัว V Super Naval Laser นะครับ skill นี้ก็แรงมากเลยนะครับ ประมาณเข้าไป1,000อัพดีๆก็อาจจะแรงนะครับทำให้ดู นี่ครับ1,000เต็มๆเลยนะครับ ก็ถือว่าแรงมากระยะก็ไกลนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่5 cooldown ยังวะ Cooldown ก็เร็วนะครับ โอ้โห epic อะไรงี้วะ อัตลักษณ์นี้ ก็สำหรับอัตลักษณ์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้มาดูกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย